โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PPekKunGz นะวันนี้ก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับผมในรูปแบบที่ลงปลั๊กอินได้นะครับผมทุกคนก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากหรือว่าอาจจะพูดไม่เข้าใจหรือยังไงก็ขออภัยนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาดาวน์โหลด Java สิบแปด เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วสอนไปเป็น หนึ่งจุดสิบเก้า แบบตัววานิลาเฉยๆนะผมแบบไม่สามารถลงปลั๊กอินได้นะโอเคให้เราโหลดตัวนี้ไปเลยนะครับผมเป็นตัว Java สิบแปด โหลดไปแล้วแล้วก็ install ได้เลยนะครับโอเคหลังจากนี้ให้เรามาที่เว็บ Paper เอ็ม ซี ครับตัวนี้เราจะมาอ่าผมจะยึดยึดตัว Paper เป็นหลักแล้วนะทุกคนผมไม่ใช้ไม่ใช้ Spigot เนาะโอเคให้เราเข้ามาเว็บนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมโอเคหลังจากเราโหลดเสร็จปุ๊บเราจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมาแล้วเราก็เอาตัว paper เข้าไปนะให้เรากดสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่เป็น text document นะครับให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมาเป็น text document นะครับผมแล้วก็เราเอาตัว run มานะ ตัว run นี้เอ่อเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมว่าหรือว่าใครอยากจะปรับแต่งอะไรก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะ แล้วก็ให้เรากด copy ตัว paper ตัวนี้มานะครับผม แล้วก็เอามาวางแทนที่ตรงนี้แรมสามารถปรับได้ตามสบายได้เลยนะครับผม ว่าทุกคนอยากปรับเท่าไหร่ โอเคให้ทุกคนกด save as ครับ แล้วก็ all file ตั้งไฟล์เป็น run bat นะครับผม โอเค หลังจากนี้ให้เรากด run ขึ้นมาเลยครับ นั้นก็จะรันอ่าพวก library หรือว่าตัวอื่นๆของ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า ขึ้นมานะ ก็หน้านี้น่าจะรอไม่นานโอเคหลังจากนี้ให้เราอนุญาต EULA นะครับผม อนุญาต EULA เข้าไปแล้วเราก็กด run นะครับ โอเคสำหรับตัวไฟล์สองตัวนี้ที่อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนะครับผมก็คือไฟล์ปลั๊กอินนะสำหรับใครอยากจะลงปลั๊กอินอะไรก็คือไปโหลดมากันได้นะผมแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าสามารถ support หนึ่งจุดสิบเก้า หรือเปล่า อ่าผมจะทดลองเป็นตัวปลั๊กอินแท็บแล้วก็ปลั๊กอินอ่าตัดต้นไม้ทีเดียวนะผมทุกคน โอเคหลังจากนี้ให้เรารอให้มันรันเสร็จก่อนนะผมเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนรันเสร็จนะครับโอเค ตอนนี้ก็รันเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรา stop serve ไปเลยนะครับ โอเคทีนี้ให้เรามาที่ไฟล์ plugin ครับแล้วก็เอา plugin ตัวที่เราโหลดมาแล้วก็เอาไปใส่ แล้วก็ทำการรันเซิร์ฟใหม่อีกรอบนะครับผม รันรอบนี้น่าจะไม่นานนะ อาจจะนะครับผมทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ทำการเปิดเซิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มาขึ้นมานะ ทีนี้ให้เราเปิด Minecraft ขึ้นมาครับแล้วก็ add server ขึ้นมานะ สำหรับใครใช้ ngrok ก็ add ไอ พี ngrok ตามที่ผมสอนเลยเลยครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description เนาะ หรือว่าใครที่เปิดแบบเครื่องตัวเองแต่เล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ก็ localhost หรือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วแบบรัดมินฮามาชิอะไรก็คือ ใช้ ไอ พี และมีนทาเมชิอะไรของเราเลยนะครับผม ในที่นี้เปิดในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ก็ใช้ ไอ พี เครื่องเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผม โอเค add ขึ้นมา แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟได้เลย ปึ๊บ อ่า เนี่ยเข้าได้ละ อึ๊บ เฮ้ย ไงทุกคน นี่ นี่คือปลั๊กอินตัวที่ผมลงมานะครับผม เป็นโชว์แท็บเกี่ยวกับข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ เอ้ย อ่า ปลั๊กอินนี้เป็นปลั๊กอินแรกนะ แล้วก็ มีปลั๊กอินหนึ่งนะครับผมที่ผมเอาเข้ามา โอเค ขอ add โอ พี ให้ตัวเองก่อน การให้ โอ พี ตัวเอง กิฟต์พีเพคง อ่ะเดี๋ยวบอลมาแล้วกันนี่ อันนี้คือปลั๊กอินตัดต้นไม้ทีเดียวนะครับผม ฟึบ เนี่ย ก็ ค่ามันก็จะลดตาม ที่เราทำไว้นะครับผมทุกคน โอเค น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วหรือเปล่า จบไวไปหรือเปล่า เอ่อ อาจจะจบไวนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ สำหรับใครงงว่าผมรัน shader ได้ยังไงก็คือผมใช้ mod นะครับผม เป็น mod Iris Shader กับ Sodium นะครับผม ที่มันต้องใช้ควบคู่กัน ก็จะสามารถลง shader ได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงนี้ครับผม ก็ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็สามารถ inbox มาได้ที่ทางแฟนเพจนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again goodbye นะครับผม ไว้เจอกันครับ